สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้เราก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ช่วยเลี้ยงอาหารช้าง จนประสบความสำเร็จในโครงการใบบุญปันสุขเพื่อเพื่อนช้างตกงานนะครับ และวันนี้เรามาทำพิธีเซ่นไหว้ศาลประกรรมนะครับ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแม่แม่ เอฟ ซี ของเราทุกท่านที่มีจิตใจบุญใจกุศลแผ่เมตตาไปถึงชาวช้างที่ กำลังตกงานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ของเราทำให้สะพานบุญของเราทอดยาวไปถึงจังหวัดสุรินทร์และก็ อาทิตย์ถัดไปก็จะทอดยาวไปถึงจังหวัดภูเก็ตนะครับผมแล้วก็จะลงไปที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับผม
จะขึ้น
วันนี้ผมก็อาจจะจะขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ลงไปที่ภูเก็ตแล้วจะขึ้นไปที่เชียงใหม่ต่อนะครับซึ่งมีโครงการดีๆซึ่งโครงการใบบุญปันสุขนั้นเพื่อเพื่อนช้างตกงานนะครับผมโครงการนี้จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์
<laughs>
ของพี่น้องชาวช้างที่ตกงานในเรื่องอาหารช้างนะครับผมแล้วก็ บำรุงสุขของพี่น้องชาวช้างจะได้มีกำลังในการเลี้ยงช้างต่อไปผมก็เป็นแค่ช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับฟังคลิปของผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยและผมจะให้ดูคลิปต่อไปนี้คือคลิปที่กำลังจะลงสับปะรดให้กับเพื่อนช้างนะครับผมที่ ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ในวันพุธที่ผ่านมาที่เราไลฟ์สดอาหารช้างเพื่อช้างจนงานแล้วก็ทำให้เราได้มีสับปะรดให้ช้างเป็นจำนวนสองสิบล้อนะครับผมจำนวนสองสิบล้อเลยแล้วก็กำลังลงอยู่เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้รับชมกันก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจดีทุกทุกท่านเลยครับของช่อง PlaiMam Channel ของเราได้ บันดาลความสุขให้พี่น้องชาวช้างของเราเนาะผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ปกป้อง เอฟ ซี ของเราทุกทุกท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญแล้วก็ขอพรจากศาลประกรรมปู่ประกรรมของเราให้ช่วยปกป้องรักษาแม่ เอฟ ซี ของเราแล้วก็ให้มีโชคกันทุกท่านด้วยแล้วก็จะได้มีความสุขกันทุกท่านครับคนใดที่กำลังทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์คนใดที่มีความสุขให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและวันนี้เรากำลังทำพิธีเซ่นบอกเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อจะให้อ่าเป็นการช่วยดลบันดาลให้ เอฟ ซี ของเราทุกท่านจงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ทำสิ่งใดที่ก็ประสบความสำเร็จความเจริญนะครับวันนี้ผมก็กำลังทำพิธีแล้วก็ขอบคุณไปยังคุณป้าชมรีของเราที่เป็นเจ้าภาพในการจัดหา สิ่งของเครื่องเซ่นไหว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยอย่าลืมนะครับฟังคลิปของเราแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะให้ชมการที่เอาลงสับรถว่าได้รับกันจริงๆหรือเปล่าช้างได้ถึงมือควานช้างจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะตัดไปให้รับชมกันเลยครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับจากช่อง PlaiMam Channel นะครับในโครงการ ใบบุญปันสุขนะครับ เพื่อช้างตกงานนะครับ วันนี้ก็เป็น ช้างกลุ่มสุดท้ายนะครับของเรานะครับห้าเชือกนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพลายหม่ำมากนะครับ ที่เป็นสะพานบุญนะครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญนะครับ เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือช้างตกงานโดยตรง แล้วก็สับปะรดมาถึงอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับ เป็นโครงการนะครับใบบุญปันสุขนะครับ เพื่อช้างตกงานนะครับ น่าจะเป็นอ่าเริ่มเป็น เป็นชุดแรกนะครับนี่ชุดแรกนะครับก็ขอให้ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ช่องพลายหม่ำ Channel ด้วยนะครับที่มีความเมตตากรุณาต่อน้องช้างตกงานนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับยังไงต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับนี่นะครับพวกเรา ชาวช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโรโดก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี จากพลายหม่ำ Channel มากๆเลยนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับก็เป็นที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับน้องช้างจริงๆนะครับต้นสับปะรดนะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี พลายหม่ำ Channel อีกครั้งนะครับขอบคุณครับผมครับเร็ว ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพลายเสาหาทุกท่านด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี สายบุญนะคะ มาจากช่องพลายหม่ำนะคะ นี่นะคะที่
สวัสดีนะคะพบกับช่องยายน้ำพึ่งแฟมิลี่นะคะสวัสดีคุณแม่แม่นะคะ สวัสดีคุณพี่คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็ ต้นสับปะรดจากช่องพลายหม่ำ Channel นะคะโครงการ ใบบุญปันสุขของพลายหม่ำ Channel นะคะขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี จากพลายหม่ำ Channel นะคะที่ เมตตานะคะแบ่งปัน สุขให้กับช้างตกงานนะคะ ก็ วันนี้ก็หนึ่งคันสิบล้อนะคะสำหรับช้างสิบห้าเชือกนะคะตอนนี้ก็ ลงที่ช่องของยายน้ำพึ่งแฟมิลี่นะคะ ก็กราบขอบคุณช่องพลายหม่ำ Channel มากๆนะคะที่แบ่งปันสุขให้กับช้างตกงานเพื่อนตกงานด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ กำลัง ได้มาถึงแล้วนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี จากพลายหม่ำ Channel นะคะผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะที่ มีเมตตานะคะช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ก็ขอให้ท่าน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอขอบคุณช่องพลายหม่ำ Channel นะคะที่เมตตาเพื่อนช้างตกงานด้วยกันนะคะ ที่แบ่งปันมาให้กับครอบครัวสามครอบครัวนะคะ ช่องยายน้ำพึ่งแฟมิลี่นะคะจะมึงมาเตือนเหาะมวยช่อง จะมึงช่องมามามา แล้วก็ช่องพลาย
ทุกท่านนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะเมตตาชาวช้างตกงานที่นี่นะคะผ่าน PlaiMam Channel นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะนะคะคิดเงินให้ได้เงินนะคะคิดทองให้ได้ทองจ้าเงินไหลกองทองไหลมานะคะ อ่าปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันทุกท่านนะแม่แม่จ๋า เย่ก่อนเย่ก่อนหนึ่งสองสามเย่ นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านขาก็วัน ทุกท่านนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะเมตตาชาวช้างตกงานที่นี่นะคะผ่าน PlaiMam Channel นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะนะคะคิดเงินให้ได้เงินนะคะคิดทองให้ได้ทองจ้าเงินไหลกองทองไหลมานะคะ อ่าปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันทุกท่านนะแม่แม่จ๋า เย่ก่อนเย่ก่อนหนึ่งสองสามเย่ นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านขาก็วัน